คาร์เลย่แดงหัวกาซื้อเขาซ้อยสองไหล่ซื้อเขาละลายได้นะรเคมี่ต้นขนะู้ินแขนะที่จะส่งลูกค้าลูกค้าลงเสร็จแล้วเราควรเอารถเข้าไปจอดในลานจอดก่อนนะครับลูกค้าลงเข้าอะไรเข้าอะไรกาซื้อตูนเข้าอะไอออออออกาคาเฮย่อนนี้ 3ามรยว่ะซื้อเขา่าละลายไวนะ้กันเนี่ยก็ไปไรป้ากะเอ็นยียงสามร้อยเ่าว่ะ้าเล็้วกูบอกแต่ยามซื้อร้อยห้ิบคืนมาทางปุ่นเข่าว่ะมาจ้อกันสามก่อในะนั้นทางสองก่อมาจูจ้อจมกันสามก่อมีไผ่มาจม้อนกาบผ่านพัก,พกตูวมันก่อแห่งหนบอกใครมีไผ่มาจม้อม

คนคนไทยเนี่ยมันมากระไหนวัไรฝรั่งหลายได้แน่นฝรั่งเสียงไรคนไทยนั่นฝรั่งนะนั่นเขาซื้อเป็นตัวเป็นไก,ก่ล้ละเป็นไกล้แล้วมันเกี่ยวคนไทยคนหนังคนไทยก็่าสมรอยนั่นเนาะคนนั่นเขาซื้อเป็นแบบเป็นเมาเว้นชุดเขาได้เยฉีกเอียงย่างนั่นนะฝรั่งเออในว่าเจริญในวันปันสูสนะีเอาหน่าสามหลอดนี่นคันในป่อปุ่งวันซูนี่น เอาขานสุกอดีอะไรโอนปลอก็เอาดิดิกะฮั่นปล่อยก็เอาทวนก็เอา ้องนำในย่อซีมากเลยนะของนำยังไงดิป่อปุ๋งมาป่อวันอาลล่าสามเยอะไหเลย หมอกอนห่างนดีจ้าหมอกฝนหมอกอนห่างนดจ้านะเ,เนื้อตอนไม่เข้าอ่ะ นี่หย่าเขาตรงอยนี้ลนแลว่ได้กปอปู่งะเนี่ยป่อฮะปอมาอปอวันน่ะ้ต่ปมอมันเ,นเด่<ห>นลปอันนี้เนี่ยก่ขมังมาปอวันนี้ก็พธิออกมืองนะปอนะมือค่ํามือค่ําียังรับสิงหมนนั้นครับมามามา,มา,มา,มา ไม่ทาเมือนในก็มาหรืส่วน,ส,วนส่วนหนู่งมเขารัก้อนเ,ย,เ,ย,เยื่มาหลยแดดไม่เนาะนี่นะครับ กันมัดถ่ายถ่ายวิดีโอว่ายเขาอะว่ายเอาเอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกมากันสามกอ็อันแนีน้ยขนน้ำเนี่ยขนน้ำขนน้ำปันหลอนเลน่นคนหลงได้เล่ยนยืนแรงที่ผมทำนะอันแดดหล่อนไม่ถนัดเลย तो <laughs> लाइक <laughs> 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 <Yeah. S 2> oh, <thank> เี๋ยวไปตัวเมือมาคิดตังตู้ไปปล่อยูมขาดอะไรหรอเ <c oughs> <c oughs> อามขึ้นลีเลียมขึ้นไรลีเลียต่ออะไรฮะ มันคืนในขนางนั้นแค่ต่อ๋อ <c oughs> จนันคืนน่ะแหละ <c oughs> <c oughs> ไม่เอาิขึ้นนะวางเลยมาเลก็้ปลาปลาครับแันนี้ปลาครับตอนี้ <c oughs> <c oughs> อ,อ๋อนั่นน่ะเนาะอ๋อนั่นน่ะเขาแหลเดี๋ยวเขาปีกเาอาไว้ขา้ามกองแท้อ๋อน้องไปไนูน้ำไปอะไรข่ามเนี่ยน,นั่ำมันมีมาแม่ก็หมางออกฟ้างก่อนต้องไปเข้าอ่ะกินเข้าอ,ะนะอ,อ่ะเนี อะไรนี่มาที่ข้าเลยนี่อาเลยแงหัง,งมีห่ะมามาปอในะออกฝาทั้งนหมดแล้เลยปันอันนี้เป็นเพื่อนขอมุนมา